กลับหลังหัน หลังทางขวาหลังทางขวาเดี๋ยวนี้ บอกว่าอย่าทำเห็นไหมมันเหินขึ้นไปไม่ได้มองศูนย์ใช่ไหม
ยังไม่คล่อง นะยังเดินหลาย
เห็นไหมสองนัดเนี่ยเห็นไหม
ยัง
เห็นไหม เห็นไหมนะ
มันไม่แม่นยำ
เราทำทำไมก็บอกว่าอย่าทำไง
ผมบอกเล่นนี่ยังไม่พร้อม
ล็อกปืนก็ไม่ล็อกดึงปืนอัดเข้าหน้าอกล่องไหลแน่นๆดิ
แล้วการฝึก คุณต้องมีสมาธิ
เอ้ย ไปเกิดประโยชน์อย่างเงี้ย
ผมพูดแล้วผมเคยฝึกมาแล้ว
จุดเล็งมันมีเห็นไหมกลางตัวไปยิงไอ้ข้างแขนนู่นน่ะ
ผมหัวหน้าหน่วยปตกองปราบ
พัก ทำความเคารพรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3เท้าตั้ง ยกอก อึ๊บ ตระเบียบพัก
ขอบคุณนะครูฝึกนะ ขอบคุณผู้ร่วมปฏิบัติทุกคน ขอให้นะตั้งใจ พยายามมีสมาธิ พยายามเรียนรู้ โอกาสในการเรียนรู้นะ ที่พวกคุณจะได้รับการฝึกจากครู นะ จากผู้มีประสบการณ์ตรง โดยเฉพาะผู้มีประสบการณ์ในระดับประเทศ หาโอกาสได้น้อย เมื่อกี้ยังพูดเลยถ้าเป็นสมัย ก่อนคนจีนต้องเดินปีนป่าปีนเขาเท่าไหร่ จะคุกเข่าเพื่อขอตัวเป็นศิษย์ ในโอกาสท่านมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ศึกษาแล้ว พยายามที่จะทุ่มเท พยายามที่จะใส่ใจ จดจำเอาความรู้ตรงนี้ไป เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับ ตัวเอง ประโยชน์กับองค์กรประโยชน์กับประเทศชาติ ผมก็เคยถูกสอนมาในสมัยผมหนุ่มที่ผมฝึกมากตายน้อยฝึกน้อยตายมาก โอกาสในการที่จะเข้าตีโอกาสที่จะทำงานต่างๆคุณต้องเรียนรู้ โดยเฉพาะถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นหน่วยพิเศษ นะครับ ในประเทศไทยมีหน่วยพิเศษอยู่ไม่กี่นะครับ ขอขอบคุณที่ตั้งใจนะ และขอให้การฝึกครั้งนี้นะลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอให้โชคดีทุกคนครับขอบคุณครับ
กำลังพลทำความเคารพรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3เท้าตั้ง ยกอก อุ๊บ
ถ้าคุณผ่านคุณจะเป็นเพชร ถ่านกับเพชรมันเป็นธาตุเดียวกันนะคาร์บอนเหมือนกัน ผ่านการเผาเหมือนกัน เวลานี้คุณเลือกเอาแล้วกันคุณจะเป็นอะไร ไม่ก็ผมก็ฝึกเหมือนคุณแหละ เหนื่อยเซ็ง นะท้อ แต่ไม่เคยหยุดเลย บ่นในใจ ทำทุกอย่าง แล้วมันจะเป็น วิชาติดตัวคุณไปตลอด ชั่วชีวิตนะ เวลาไม่มีสถานการณ์คุณไม่รู้หรอกไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้ามีสถานการณ์ขึ้นมาคุณจะรู้ว่ามันเกิดประโยชน์ ผมจะทราบของคุณนะ จะเป็นหน่วยที่ดี อีกหน่อยทั้งประเทศนะที่เราตั้งกันว่าทีมประเทศไทย นเรศวร201จะเป็นครูถ่ายทอดได้หมด เวลา มีการรวมกำลังกันทุกหน่วยนะ สามารถที่จะปฏิบัติได้นะ ในรูปแบบที่ผ่านการฝึก จาก ครูทีมเดียวกัน เวลาทำงาน ทุกอย่าง มันจะร้องเพลงเดียวกัน มันจะเป็นโน้ตเดียวกัน เวลาทำงานในการที่จะ เข้าโจมตีนะหรือทำงานใน การที่จะกำหนดแผนต่างๆมันก็จะรับรู้รับทราบด้วยกัน สำคัญคือวันนี้ นะครับ
จะยิงไฮเลยดิ ไฮ ready กลับหลังหัน ชุดนี้เดินไกลต่อเนื่องให้เร็วขึ้น ล็อกอัดเข้าร่องไหลให้ได้แน่น หลังทางซ้ายหลังทางซ้ายไม่มี ready หลังทางซ้าย
ไอ้สว่างค่าชำนาญการ
ตรงหน้าตรงหน้าตรงหน้า
ภาคละประมาณ5 คน
แล้วยิงอโลด ดูนะ5
ให้เป็นความสามารถการให้น้องๆเนี่ยคือ
นะ
แสน
เรื่องไหม ว่าทำไม ฮะ